หาเขียดพี่น้องเอ้ย
ใช่เลย สบายดีพี่น้อง
คุณเนยเพิ่นได้กินดีโด้แล้ว บ่ได้
ดีโด้ผู้ละอันพี่น้องเมื่อกี้นี่ มาเบิ่งฮูนี่พี่น้อง เกลี้ยงเกลี้ยง มีกบกับมีเขียดแล้วค่ะ การันตีเลย ป๊าด มันออกมาแล้ว โอ้ย ป๊าด เขียดเต็มขนาดเลยนะ บ่มีกบ
ใส่ถุงไว้ เออ เอาไปได้แล้ว
ไปเลย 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 ออกไป ออกไป ป๊าด ถุงสามตัวถึงจะออก ลงไปแม่
โอ้ย เด้อ เอ้ย เอ้ย
ดีโด้มันนี่ โอ้ย บ่เหียดอก เบิ่ง เบิ่ง แม่สิจกให้นี่ แหม เบิ่ง เออ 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 ได้บ่บัดนี้
เอ๊ะ สิจกเอาเอง
เออ ไปจกของนางเลย นางว่าเฮาสิจกเอาเองพี่น้อง ได้สามโต สามโตน้อย คิดว่าสิมีกบเนาะ มาแล้ว มาแล้ว
ก็เห็นเขียด
ได้เป็นเขียด บ่ได้เป็นกบค่ะ ส้ม พบพ้อกับนาน้องเนยคือเก่า เอาได้เชยบ่น่ะ เขียดบ่ เอาบ่ได้ เพิ่นได้เขียดแล้วพี่น้อง
โอ้ย ถึงแล้วอะ
ไส ได้เขียดแล้ว ให้ป้าลุงเบิ่งดู
นี่ป้าลุง คือกบป้าลุง
เอาซ่อนบ่นะ อ้าว ได้เขียด คือกบป้าลุงว่าซั่น
คือกบอีกแล้ว ขาเลยค่ะ
นี่ฮู้นี่บ่แม่นบ่ เอาแผ่นก้นก่อนไปซะบัดนี้ โอ้ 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 สิ งัดบ่ทันถืกเสียมน้องเนยวัดหัวเมื่อกี้นี่
บ่มี มันบ่แม่น
ป้า ซ้อนสามพุ้นติ
ขึ้นมาอีกแล้วนะจ๊ะคุณเนย
ป้า เขียดอีหยังคือได้หลายแท้ สามโตบ่นี่ ใส่กระตา
สบายดีพี่น้อง ไอ้เขียด
เบิดบ่ ถ้าสบายดีป้าลุงดูลูกหล่ะ
สบายดีป้าลุง
นี่บ่น้องเนยก้นนี่ มันคืออีหยัง เป็นฮูดะ พาไปใส่พี่น้องมื้อนี้ ติดตามไปเบิ่งนำกัน ได้บ่ ป๊าดโธ่ เขียดเนี่ยคือตัวใหญ่แท้ดาว ป๊าด ที่โธ่แม่ ตัวบักใหญ่ ดาวหักขาเลยนี่
ยัง
แม่ ไปเถอะ เดี๋ยวบ่ เห็นบ่หนุ่มๆนี่
เห็นบ่หนุ่มๆนี่ ได้โตบักใหญ่นึงอยู่ในนี่นี่พี่น้อง ผู้ทำแม่ได้จักโตเลย ได้หลายเติบเลย นี่อยู่แถวนี้นะ อุ้ย น่าไปเลย ได้อีกแล้วพี่น้อง เอาคุบเขียดไปนำ ใช้ ไม่เท่าได้จักโต ป๊าด เต็มกำน้องเนยเลย ผู้ เดี๋ยวเอาผักขะแยงใส่ โถ มื้อใดที่บ่ตั้งใจมาหาเขียดพอได้เด้อ อย่าเผา อย่าเผา อย่าเผา
ดูยืมเสียมดู
เนี่ยๆ ไปเร็วๆ เอา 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 เออ นางกะทันเด้อ หักขา หักขา
บ่ต้อง
น่ะ บ่ได้หักขาได้อนะ
แม่ตัวนี้
ตัวใดซะ
ตัวนั้นก็สิมีอยู่บ่จักเทื่อตัวลุ่มนะ เขากลนไว้ ตัวลุ่มเด้นะ เฮาบ่ได้ควายเลย
เว้นจะหน่อยจักก็ได้
ตัวเทิงเด้ นี่ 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 คือสุ่มๆอยู่
เนย
นั่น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  เขียด เขียด เขียด
เด้อ สิลงมาลงฮูแล้ว
มันเต็มยัดอยู่จ้ะ เอา เอา พี่น้อง สิได้บ่ วู้ เอา เอา ผู้ถ้าแม่ก็คุบเขียดพี่น้อง ก็ยังหาเบิ่งในนี่นี่
นี่
สิอยู่ในนี่นี่พี่น้อง เบิ่งเด้อ เขียดมันสิออกมา นี่ บ่ออกมาสัก โอ้ นี่ไปละ ใช่เลย ไปละ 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 ลงนี้ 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 คุบ
บ่ต้อง บ่ต้อง
บ่ต้อง บ่ต้อง เอาสิง่ายเองว่าซั่น ที่นี่ได้จ้ะ
ได้กินได้
ไปแล้ว
ได้ กินแล้ว
อ้าว ขาเบี้ยดิ
ใช่ เออ นั่นก็ได้เซยอยู่
หักขาเลย
สุดแล้วนางจะบ่หักขา เอาเบิ่งของทำไมได้บ่
ได้อยู่ นี่ดิ คนได้เขียนคำ
หึ อุ้ย เขียดก็คำพี่น้อง
ก็คำ เขียดน้อย เอามากระตา หักแข้งน้อยมัน
อีหยังนั่นเนย ตัวบังเตนั่นเนยก็ขี้หินน่ะ
น่าอยู่ในเต็มที่อยู่ในเขียดนะ
แก้ว
บ่มีครับ
ทำไมมันพาเขียดข้าคำ เดี๋ยวเบิ่งให้แม่เฒ่าเขาควายก่อน เดี๋ยวทางลุมจ้ะผมแม่
เอามันเบิดเถอะนะ ไปแล้วคุณนะ
โอ้ยขึ้นมา อุ้ย ออกแล้ว นี่ นี่ ทางหลัง ทางหลัง นี่ หักขา หักขา
ทำเป็นได้เลย
หักคนได้เลย
มาอีกค่ะอีก
น้ำมันเหมือนเนาะ
นี่บ่นี่บ่
นี่ไปแหละตัวนั้น
ฮะ พอได้ว่ามีเขียดพี่น้อง
แต่ว่า
ปลาดูได้สองตัวแล้ว
<laughs> เตรียมหยาดเบิดแต่ซองโต
สองตัวบ่ สามตัว พี่ไปในห้องคอยไปนี่
หมดละ
พี่น้องเห็นบ่มันเขียวๆพี่น้อง มันเขียวๆดีแล้วชุบนี่ มันมีเขียดอะไร ได้ชุบให้ดู
ตัวนี้หักไปสิ
นี่พี่น้องนี่ เห็นไหมเนี่ย พี่น้องเขียดออกมาแล้ว นี่เขียดอีหมูเดี๋ยวมันมาอีกแล้วตัวนึง
มาเชิงเขาที่นี่
โอ้ยไปแล้วไปแล้วไปแล้ว นี่ นี่ มีอยู่
อ้าว
เออเห็นแล้ว
นี่นี่นี่
เห็นกระหมู
นี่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 
นี่
เอ้าหยาดกันขี้แตกขี้แตน เบิดแล้ว คือบอกออกมาจากเถื่อเดี๋ยวนี้
ให้ขึ้นเบิดแล้ว
พูดไปแล้วบัดนี้เอ้าเอ้าเอ้า ทางหลังทางหลังซับขาหลอก เอาพี่น้อง
เอาออกมาซะ
บ่ได้บ่
เนยเอาออกมาเขียดนะ
สิเต้นไปตี ป้าพี่น้องมาหาหน่อไม้แบบว่ามาได้เขียดมื้อนี้ แม่นถ้าแม่เต็มกำแล้วบ่เนาะ โจกมาโจกมา
อ้าวมีแต่รถเลยกูดีแหละ
เอา เอาได้โจกเอาให้โจกบ่ได้หรอก
ได้แล้ว
สาธุ
เอามาอีก
โจกอีกโจกอีก นี่ได้เขียดตะโม่พี่น้อง พอว่าเต็มหยาดพอว่า ตัวเดียวนี่จักพะดาวเท่าไร
นี่
ตัวที่สองพี่น้อง
ยังอยู่มันจงไว้อีก
เขียดใช้ทำไมได้ได้บ่ พี่น้องเขียดน้อย
เบิดแล้วเนย
ฮัก ฮักใส่
โอ้ยมีบดีเลย
อุ้ย ใส่ตาจกมึงดู
เด้อ
พอตาจกมึงดู เบิดบ่
เด้อ
พอว่าเต็มหยาดสองโตแม่นบ่ เธอ นั่นน่ะไปแล้วนี่เนาะ
นี่
เออได้สามโต ได้บ่คุณเนย
ไปผักมุกมันก็สุดยอดเลย
สามโตโอ้ยเขียดหมูใหญ่ พี่น้องเขียดหมูใหญ่ออกมาแล้วปาดโถ นะฮะโกพาเขียดนะอยู่พากินนั่นได้อีกเลย โอ้สิได้สี่ห้าโตเลยนี่คุ้มนี่นะ หาตัวนี่เลยได้เนยหกโต
อ้าว
ปาดโถ หกโตเลย
เบิดแล้วเนย
เบิดแล้วบัดนี้
เบิดแล้ว เด้อสิสอบเบิ่งใหม่มา
กี่ตัวใหญ่ฮะจกมาลุดมือเฮาอีกแหละ
เออ
เฮ้ยออกมาก็มีเอาจบเบอร์
หกเจ็ดโตเลยพี่น้อง เอาสิได้เก้าโตอยู่บ่คุ้มเหนียวพี่น้อง มีแต่เขียดตะโมน้อย เอาให้พ่อได้จกมังลูก
มาตรวจสอบก่อนจังไป
แล้วก้นหูพ่อแม่ใหญ่เปล่านี่ไม่ถามว่า
เวลา
นี่มาเบิ่งหูนี่พี่น้อง
นี่ โอ้โห
ได้ใช้ตัวใหญ่นะ
เฮ้ยนี่มีบางคันนี่ก็มี เบิ่งดูหูใหญ่นะ
อันนี้ตัวนี้เขาได้นะ
เนยเตรียมอะไร
แต่ตัวนี้เขาลุดมือเขานะ
จ้าอุ้ยนั่นน่ะหูยังยุยรถ
กบไปเด้อ
กบ
เอาไปเลย
กบ มันจะไปโอ้พี่น้องกบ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 ใหญ่
ออกมา
อ้าย ได้ละ เขาบอกแล้วว่าต้องมีกบพี่น้อง
เดี๋ยวโจ้ว่าพอแล้ว อาจจะไปแล้ว
มาแดงไฟมาแดงไฟ นั่นได้กบเลย ได้กบน้อยสองโตแล้วพี่น้องเฮาได้ตัวหนึ่งมาได้ตัวหนึ่งปาด กบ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  มาแล้วมีกบเสย ตัวได้เฮาบ่ตั้งใจนะ อือฮึตัวนี้รุ่นเบิ่งพี่น้องสิมีบ่ อือทุดแล้วบ่ โอ้ไปแล้วไปแล้ว นี่ได้กบเสยบ่เป็นตามี เออ ฮูอันฮูเก่ามันเนาะดาว คนบัดเดียวนะ เอาเขียดได้ขึ้นมาอีกแล้วพี่น้องมามามา โจกไปอีกดู เขียดตะหมูหน่อยพี่น้อง ได้บ่คุณเนย
คุณเนยใส่เขียดหมุนบ่ล่ะ โอ้ย
ให้พ่อเฮ็ดให้พ่อเฮ็ด
ยังอยู่เด้อคุณเนย
ยังอยู่
นี่
ตัวใหญ่บ่
จกเอานี่มันเชื่อมาแล้วนะ
อือ
อีกยังอยู่
ยังอยู่พอดาวะ ให้พ่อ
ไหนฮัลโหล นี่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 หัวมันนี่ เจ้าน่ะ เออ
เออสามตัวสี่ตัวเลยเด้อหูนี่
ขึ้นมา
เออยังตัวบ่ได้
เออ
เออตัวใหญ่เติบ
ทดสอบอีก
อืม
ยังอยู่ เด้อจะทดสอบ มาดูขึ้นลงก่อน
บ่ได้ตั้งใจมาหาเขียดมาหาพอได้พอได้อยู่เขียดกะ
เบ่ล่ะ
จกคุ้มมันยังได้กว่า มาเบิ่งทางนี้ดู ไปใส่บ้านลุงออกมาเบิ่งดูลูก ป้าเต็มกำเห็นบ่ดาวหูทางนี้ดาว เห็นบ่หูทางไหน
เบ่แล้วเอามันกดเด็กๆเอามานะ
จะเห็นอยู่หูมันน่ะ
โอ้ยดูไป
นี่ค่ะคุณเนย
เอานี่ตัวนี้
ป้าดพี่น้อง
ใจ
หูทางขางหูทางขางดาวกับหูตัวหนึ่งนะทหารนะป้าดความเกี่ยงหูใหญ่เลย
นี่หูนี่ ป้าจะเต็มข้าวไว้เลย
เต็มกำมาอีกแล้ว
ตัวเดียว
<laughs> โอ้ยม่วนสิดิ เบิดแล้ว มีบ่แม่
หาจะขุด บนหูมา เตรียมไหลเด้อเด้อ
ทางค้างทางค้าง ป้าพี่น้องหูบักใหญ่นะ
เตรียม
เทียมเทียมจะเผาได้คำบ่แม่นเขียดจะกูเวียคุบเลย
ไหนก็กับมันจะคุบ
ย้ำออกอีกแล้วนะย้ำออกก่อนให้พอกลก่อน
เขาเขี่ยมึงก็ไม่แบบเขี่ย
เออ
เขี่ยมึงเอง
ป้าลึก
ไม่เขียดป่ะผู้ทำแม่ก็หาอยู่พี่น้องเต็มกำเลยทำแม่นะผู้มีเสียมแต่ในร้านก็ผู้มีเสียม แต่หันบ่แม่นบ่แม่นะคุ้มมันนะ ทำแม่ได้อีกแล้วพี่น้องใช่ไหม
ยัด
ปาดเถอะ
ที่นายก็เอา นะ
เลิกแท้ใครแต่มันอ่อนเนาะ
โอ้ยทุ่มหัวเสียมา
หูยังแล้วคือเลิกแท้
น้องยังเพิ่งว่ามันสัก
พาพี่น้องมาหูไหม หูนี่สิมานบ่ ท่านี้คนคิดว่ามันบ่มีเนาะ
นี่นู่นเด้อ
มีอีกบ่ นี่นุ่ยเลย ปาเถอะ แม่นแล้วตัวหนึ่งสองตัว
เอาไปเลยทางไหนนะ
เอาสามตัวบ่ ป้านี่หูนี่บ่แม่นบ่นี่
บ่แม่นจักเพิ่น
นั่นคุณได้ก็ได้
ฮะ
เออให้พอฮักค่าให้ ป้าเถอะพี่น้องมาลีมื้อนี้ ได้ไปเขียดโม่
คือผักมกโอ้โหสุดยอด เบิดเลยเนย
จะเกิดหมดแล้ว
เบิดแล้ว
ขุดเองวะเนี่ย
<laughs> นี่แล้วนี่หูนี่ จัดไปเลย
เอ๊ะอะไรอีกอ่ะ เนี่ยแม่พูดถึง
บ่มีบ่ ป้าไปได้ตัวบักใหญ่หนึ่งโอ้ไปไปเร็ว เออ เอาเบิดแล้ว จบมึงดูเบิดแล้ว
ยัง
ยังอยู่
ยังอยู่ ไป
จับมันได้เลย ผู้ทำแม่แห้งได้อีกเลย จกคุ้มทำแม่นะบ่มีเสียมพี่น้อง โอ้ จกคุ้ม เสียมมาคู่กัน ได้อีกบ่ได้อีกแล้ว ตัวใหญ่บ่พุ่นน่ะ
เบิดละ
โอ้ยยังเทกระโตน
อ้าว
ยังเห็นกระโตอีกอยู่
โอ้
คือสิมานแท้
โตใช่ปะ
อะไรโตแล้วดีเฮ้ย คุมเดียวหูเดียวไปเลย น้อยๆบ่
ไป เบิดแล้วบ่จัก
เธอยังจกอยู่มาเอาเลยแม่ว่าซั่น
เบิดแล้วบัดนี้
จะบ่เบิดจะบ่ตัวพวกใหญ่เด้อบ้าโธ่ ได้อีกแล้ว ป้าทำแม่พี่น้อง
ยังอยู่
ได้อีกแล้ว
อ้าว
ป้าสิบ่เต็มคุ้มบ่ฮู้นี่นะ ว่าแล้วมันฮู้ใหญ่นี่ ได้อีกแล้ว เบิดแล้วบ่จักคั่นนั่นน่ะ
อ้าว
ป้า ยังได้อีกอยู่แม่
ไป
โอ้ เป็น 10 เลย ฮู้แล้วเป็น 10 เลย คุณเนยเฮ็ดแล้ว
ยังอยู่บ่เนย ฮะ
<laughs> หาอยู่หากินหมานหมานมื้อนี้พี่น้องเอ้ย ฝากเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อพี่น้อง
เบิดแล้วบ่ ไป เบิดแล้วก็ไป
ป้า ป้า
หาฮูใหม่
ป้า ป้า เป็นพี่น้องแม่เฒ่าเบิดแล้วบัดนี้
เดี๋ยวไปจิบ
ไปต่อพี่น้อง ไปต่อ ไม่หน่อไม้อยู่พี่น้อง มาเบิ่ง หน่อไม้ก็ได้บ่หลาย เฮามาตื่มใส่กันกับอยู่ในเถียงหั้นนะพี่น้องเอ้ย แล้วก็เขียดของเฮาในมื้อนี้พี่น้อง ป๊าด เขียด หาเขียดมื้อนี้ม่วนม่วนพี่น้องเอ้ย คุ้มละเจ็ดแปดโต คุณเนย อันนี้สิเป็นกบเนาะ มีกบนำ กบตัวใหญ่นะพี่น้อง หลายหลายพี่น้องเอ้ย กบเขียด อย่ามันเต้นออก <laughs> คุณเนยก็อยู่กอหน่อไม้พุ้นแหละพี่น้องเอ้ย เหลือแต่เฮาแหละ เดี๋ยวก็สิได้กลับแหละพี่น้อง นี่ กบเขียดมาหามาได้ในมื้อนี้ ป๊าด ได้เครื่องถุงยางฮูบักใหญ่หนึ่งพี่น้องเอ้ย สะออนแล้วก็ผักไข่ใส่ผักขะแยงนะ มันจะบ่ตายไว นี่แหละพี่น้อง ได้หน่อไม้แล้วก็ได้กบได้เขียด พอได้กินแลงพี่น้อง แล้วแลง ได้กบน้อยสองโต <laughs> นี่แหละพี่น้อง ออกหาอยู่หากินเฮาก็นี่แหละ พอได้อยู่ได้กิน
บักดำ
แม่ผัดดำว่าซั่น <laughs> เจล่าเด้อพี่น้อง ขอบคุณขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามาเบิ่งมาชมสำหรับคลิปนี้ พ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องเอ้ย ผู้ไปบ้านน้องเอลีด เห็นบ่บ้านเอลีด
เห็น
นี่พี่น้อง หน่อไม้กับเขียด
เห็นเขียดอยู่
เออ เห็นอยู่
ป๊าดโธ่
ป๊าดโธ่เพิ่นว่า
นี่ปลาลูก
เขียดเฮาหาได้หลายบ่มัน มันๆ เนาะ มื้อนี้มันๆ พี่น้อง
เป็นคนเสียใจเลย
พู้นน่ะ ถ้าควายได้เขียดทรายนี่พี่น้อง ค่ำมืดยังบ่พากันเมือ ลาเลยเด้อพี่น้อง ขอบคุณขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามาเบิ่งมาชม บ๊ายบาย
วันนี้
ว่าได้ซะ
จับจับ